สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน ครูอาจารย์โกสินทร์นะครับ หรืออาจารย์โต้งนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบในส่วนของแผนก Coffee Shop โดยภาพรวมของรายวิชา อาจารย์เรท่านได้พูดครอบคลุมไว้หมดแล้วนะครับ คราวนี้ในบทบาทของ Coffee Shop ในรายวิชานี้นะครับ เราจะดำเนินคลาสโดยแบ่งเป็น 2 ร้านค้านะครับ ที่หนึ่งตั้งอยู่ที่ Coffee Shop อีกที่หนึ่งตั้งอยู่ที่ห้องมะฮอกกานีนะครับ และจะดำเนินการไปพร้อมๆกันนะครับ บทบาทหน้าที่ครูนะครับ คือจะช่วยสนับสนุนในทุกๆไอเดียในแต่ละร้าน Coffee Shop ของคุณนะครับ ช่วย support ในมุมของการใช้อุปกรณ์เครื่องมือ ช่วยแชร์ไอเดียนะครับ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในมุมของเครื่องดื่มนะครับ ในอีกมุมหนึ่งนะครับ ในเทอมนี้เรายังมีบทเรียนที่เสริมเพิ่มเติมนอกจากการเปิดร้านค้าของคุณแล้วนะครับ ก็คือเราจะคุยกันในเรื่องของเมล็ดกาแฟในประเทศต่างๆ มีรสชาติอย่างไร รวมถึงเราคงได้ชิมได้เทสรสชาติของเมล็ดกาแฟที่เราได้พูดถึง ในอีกมุมหนึ่งนะครับ เราจะมีการทำ slow bar นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ drip ไม่ว่าจะเป็น AeroPress หรืออื่นๆที่เราสามารถทำได้ ก็จะเป็นอีกมุมบทเรียนหนึ่งนะครับ ที่จะสนับสนุนองค์ความรู้ในด้านของการทำกาแฟให้พวกคุณได้หลากหลายยิ่งขึ้น ในส่วนของ slow bar คุณสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับร้านคุณก็ได้ หรือจะลองเป็นแนวทางในการทดสอบผลิตภัณฑ์ก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันนะครับในคลาสปฏิบัติ สวัสดีครับ